Deck Profile Deck Profile ก็เฮียละ Deck Versus นะครับ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้จับ10กว่านี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่4ที่ถ่ายของวันนี้นะครับ วันที่เท่าไหร่วะเพื่อน
เออ
24
เออ
เออใช่ ถ่ายวันที่24ลงวันไหนไม่รู้เลย ถ่ายมา4คลิปละนะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น deck เหลืองไม่สิ deck 6สีปะทะกับ deck ขาวเขียวนะครับ ก็น่าจะได้ดูหน้าปกกันแล้วแหละว่ามันคือ deck อะไรนะ
จ้ะ
หนึ่งโอเคได้เริ่มหลังมา
อืม
โอเคผมเล่นขาวเขียวนะ
อ่ะ ต่อโอ้โหดีเลยดีเลยเลย
ได้ของดีอะ
เบอร์เซตจบเทิร์น
เกียบดอ ก็เสร็จได้ดีเหมือนกัน ใจสีด้วยโซคอ เอฟวิปรีเวอร์วล โอเคได้คอ1เม็ดแล้วก็ได้มาอีก3อีก2เม็ด โอเคแล้วก็ ผ่านเถอะเลยครับ
อ่ะ start step start step แปะ จัว ขอดอ defense อืม อืม
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยครับ เหมือนกับที่อื่นๆแหละ ถ้าได้ดูนะ
<laughs> ลงลงลงแต่สาม ก็จบเทิร์นกันเลย
โอเคครับ ดอ คอ ดีเฟส จ่าย3นะครับ เฮ้ย ไม่ใส่อุ่น
ถ่ายคลิปตอนนี้ก็รู้สึกเจ็บคอนะ
ไม่ใช่เก็บคอ จบเพิ่มครับ
โอ้ย start step แปะจัว ขอดอ defense อืม
ไม่เด็กช้าเด็กช้าเพิ่มที่ 50จัดไป
อืม ฮะ ไว้อันนั้นยาวไปยาวไป
ดีดนิ้วข้ามเธอเลย
จะสามจะสาม
ดีดนิ้วภาพตัด
อืม
เฮ้ย
จากนั้นก็อะไรนะ attack step ใช่ไหม trigger
คอร์ส7งั้นเหรอ ฮิต
ฮิตเหรอ ไหนดีวะไหนดีวะ อันนี้เลยแล้วกัน
เอ้ยโอเค
อ่ะ ตีตีตี
ไอซ่อมไหม
เอ็กซ์
โอเคครับ บล็อกจัดอะไรไหม
ไม่แฟด
แฟตครับ รัว
เอาแย่เหรอ
เออ จบต้องจบแล้ว
คงต้องจบอะ
โอเคสกิลมาเสียอะไร ด้วยความ3 เม็ด
เด็กดีอย่าทำนะจ๊ะ
<laughs> เย่ จั่ว ขอรีเฟรช ก็เพิ่มเวลเหมือนเดิม เลือกตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวไหน
นก จากนั้นก็ มือค่อน <laughs> เจอสองเลือกแมงโบง
มันบอก
สกิลได้คอ2 เม็ด เพิ่มเวล BP เท่าไหร่อะ
ฮะ
BP เท่าไหร่
เอออัลติเมทหมื่น
หมื่น
10,000เป๊ะ
น้อย
ฮะ
น้อย
น้อยอยู่นะ
9,000เลย โอเคโอเคไม่เป็นไรจบเถอะ
สตาร์ทนะ
เดี๋ยว
มีอะไรไหมนะ
ใส่คอนหมด
เพื่อ
หลอดเทเดี๋ยวโดนถอดคอเพลิน มันมีการมองอยู่ในนั้น จบปะ
สตาร์สเต็ปมันคงต้องแปะละอยากจัว
เนี่ยอย่าหาทำ
<laughs> อุ้ยดีกว่าใครไม่รู้อ่ะ คอ
เอากูเอาคออ่ะ
ดอดีเฟสอันนี้เอามืออ่ะผิดละ
กูไม่อยากเสียอะไร มากันโจไปไหนมันอ่ะ
อย่าหาทำอย่าหาทำ
อืม
ใจสองใจสองเชิญ
โคตรแปลกแล้วเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออ
เปิดเลยวะ อ่ะเอาเลย attack step trigger
เฮ้ย
ความสามารถอัญเชิญของไอ้หน้าไม้ม่วง ยังไงนะ ส่งคอหนึ่งเม็ดบูสปีดที่เป็นรูปร่างกันตัวไปยังรีเซิร์ฟเลย อ่ะอนก
ไปเลย
ตี ความสามารถมันโจมตีนกไปเม็ดนึง
อืม
9,000
แฟต แฟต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  จะสามด้วยโซคอ ดีดไปบนเด็ก อืม รอบไร
แทนที่จะบล็อกทิ้งนะ
เพื่อก็ไม่อยากเสียไรอ่ะ
<laughs> แปลกๆนะเราเนี่ย
เออ
จบเทิร์น
โอเคได้ขอ3 เม็ด ดอ ขอรีเฟรชเอ้ยเอาการ์ด กูมันยังไม่มาเลยเหรอ พวกเท่ๆอะไรเงี้ยการ์ดจงการ์ดจั่วอันติโมที่เมียไม่มาเลยเหรอจะสองไม่ตัวเดิม
โอ้ยตัวเดียวไม่พอเหรอ
เออ ตอนนี้ยืนอยู่ที่12,000หล่อเท่ดิ จบเทิร์น
สตาร์ทสิบ อ่ะ
เฮ้ย
จบการหนึ่งใบโอ้โหโอ้ยเซนสะดุ้งทำไมวะกูก็รู้อยู่แล้วกูจะโชว์อะไร ขอดอรีเฟรช ใจ
ไอเมย์กูอยู่ไหน
ใจสีใจสี มาละไอตัวหน้าเฮีย
เฮ้ ย
อ่ะเบฟ
รอเท
อ่ะเบฟ
่
อธิบายให้เขาฟังหน่อยดิ
เออมันเวฟไป6สีอะ
เออ เนี่ยที่ต้องการให้พูด เบอร์เท่าไหร่
นะ3
โอ้ยเนาะ
ตีไม่ได้กากมึงอะ
ฮะ
กาก
กากอะไรตีสกิลหน้าไม้ <laughs> ไป
นั่ง
ดีเซิร์ฟ
เอ้ยชิบหาย
ทิกเกอร์
มันต้องฮิตอะ ฮิตตัวต้องการด้วย
เออฮิตเนาะ11สองตัวเนี้ย ตามสีใช่ไหมหรือตามเจม
ใช่ ตามเจม
เออตัวสองเจมเลย
เปิดดีไปไหนนะตะเด็ก
ใต้สุดของเด็กโอ้โห
โอเค อ่ะรับไร
อ่ะเดี๋ยวก่อนแอ็กซ์ซาวลูกอีก ตีทิกเกอร์ ฮิต อ่ะหน้าไม้ไป1เม็ดดีเซิร์ฟ
อ่า
อ่ะรับด้วย
มันต้องเฮียอะไรล่ะ
อ่ะตีดิ
ไล
ตีต่อ
ไล
จบเทิร์นครับ
จัวเฮ้ยโอ้ สายไปแล้วกันเหรอเนี่ย เฟส เราเล่นกันไปกี่แมตช์แล้วนะ เบอร์วะ
ยังเลย
อันนี้แมตช์แรกอยู่ใช่ไหม
<laughs> ยังไม่ถึงแมตช์เลยไอเรียนเนี่ย
โอเค ใจสี่ลงให้สุด จากนั้นก็ใจสี่ <laughs> คนในชีวิต
โอ้โห
ไม่ช้าไปจบแล้วไอ้เหี้ยจบอ่ะก็คือจบอ่ะตาย โอเคสำหรับ คลิปนี้เด็กเหลืองก็ชนะไปไอ้สัสอนิเมตกูไม่มาว่ะ มาแต่คอ จั่วไม่มา
โอ้ยถ้ามันมาทางนี้ก็แพ้แล้ว ไม่เหลือไม่เหลือ
โอเค แมตช์ที่2ไม่อาจจะมีคลิปที่5บ้างวันนี้
นะ
มีคลิปที่5ไหม
พอเถอะเจ็บคอ
โอเลก็เสกอะไรเงี้ย
ให้เขาขอดิ
เอ้ยไม่เป็นไรกูอยากให้คลิปใหม่แล้ว
สอง
สอง
โถยสี่
ไม่หรอกมือมันจะอะไรอย่างงี้สี่
ห้า
กากโม้ไอ้เหี้ยสองไป
สี่วะ ดอ เบอร์เซ็ต จบเทิร์น
อ้าวดอ ก็เตะว้าว ใจสี่ด้วยโซคอเอวิป สกิลได้คอ แล้วก็ ใส่ไปกันโดนถอดจบเพลิน
คอดอ จ่ายสาม เอ็กซัส
ว้าว
จากนั้นก็จ่ายสองด้วยโซคอ
เออ
<laughs> หาอะไรลำดอ
วัด
3,000ศูนย์จวน
จบเพลินกลับขึ้นมือ
จบเทิร์นนี่
อ้าวดอ กดเซฟรีเฟซ เวิร์ด ใจสี่อัญเชิญฮีโร่สอง
เฮ้ยไม่เวลหนึ่งอะ
ไดคอนเมด
ลดเวลไหมลดเวลไหม
เพื่ออะไร
ลดสิต้องลดสิ
ผ่าน
โอเคสตาร์สเต็ปแปะ จั่วหนึ่ง อุ้ยคอดอรีเฟส จ่ายสามอัญเชิญที่เลเวลสอง ข้อสัมภาษณ์มันเชิญเลเวลสองถึงสาม
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยตัวบ้าอะไรวะเนี่ยระเบิด5,000
อ่า
ลบ5,000ดิศูนย์แตก
อ่า
จากนั้นข้อสามารถอัญเชิญเลเวลหนึ่ง สามเปิดสาม
อ้าวแหก เลี้ยงเลยเพื่อน เลี้ยงดีๆ ขอจบบ้าง แล้วก็ next time ไปด้วย
โอ้โห เอาเพิ่มเวล ตี
กูต้องการคำนี้อะไรสักไลฟ์
จุดเด่น
โอเคดอก ขอ รีเฟรช จ่ายหนึ่งชูไรคุณ ลงอีกตัวหนึงไง ก็ จ่ายสาม แล้วกัน ตอบด้วย ตอบซ้าย อ๋อมันเผาได้แล้วมันจะได้จั่วด้วย อ่ะชิงตีไปก่อนเลยสกิลตีจั่วหนึ่ง
แฟต
อ่ะ
เดี๋ยวสองที่โซคอ ลบลบลบ
อ่า
จั่วหนึ่ง
โอเค
รับด้วยไร
โอเคครับ
ยัง
จบเพน จบละจบละ
คอดออุ้ย
ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะ
เวท
อยู่กันเยอะนะครับหมายถึงข้างนอก
<laughs> 73 เจทีวี2
อีกแล้วอ่ะ
VP มันเท่าไหร่วะ
8
โถ่เอ้ย
งงเด็กงงเด็ก อ่ะตัวนี้ตายไหมฮะ
ไม่เอาลบเลยอัน
แล้วแต่เฮ้ยมันจะเผาอีกอะ
อยู่ ไหนวะ
ไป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 
แล้วก็ ใจหนึ่งด้วยโซคอบาร์ดำไดอัน
กลัวแล้วไอ้เหี้ย
จัว อ่ะเพิ่มไปเวลแล้วก็จบเทิร์น
โอเค
อ่ะกูบาร์ดำเป็นขึ้นมือหนึ่งใบ
รอ ขอเซฟเฟสเต็ป ต้องรีบลงนะ
เนี่ยไม่น่าเผาบ้านเลยอ่ะ
จะ3ด้วยโซคอ ลง สกิลด้วยคอ1เม็ด
โว้ว
แล้วก็ได้อีก2เม็ดวางแทน จากนั้นสกิล ที่อะไรนะจ่าย6
ตัวอะไรอ่ะ
อัลติเมทแร็กนาร็อก สกิลอัลติเมทแร็กนาร็อก แล้วก็ ดาบ
สกิลอัลติเมทแล้วล็อก
แปะแม่งเลย ไร้สาระ ไอจัว
โอ้โห
ไม่
เอาจริงดิ
ฟังกูไม่ให้มึงจั่ว
ไม่อะไร
อยากเบิร์ดเหรอไม่กูไม่ให้ใช้มึงกูไม่ให้มึงใช้ตีทิกเกอร์ ฮิตตาเด็ก ไม่โดนบล็อก เฟี้ยวละ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวรับไปแล้ว
จบ
คอ กระต่ายเลยกูเนี่ยดอหรือเพส คิดให้ออกสิคิดให้ออกสิวิธีที่จะรอดจากสถานการณ์นี่แหละใจสองใจสองลูก
โดนกัดไงไม่รอดอ่ะ
นะ
โดนกัดไงไม่รอดอ่ะเอ้ยโดนกัดไงรอดอ่ะ หาโค้ดแปดมาจบเลย เสียใจนะในเด็กนะมีแค่คอร์ด7นะเพื่อน ก็เท่ากับว่าต้องเปลี่ยนในคืนนี้เนาะ
จ่ายห้า
เอ้ยมีดาบเขียวเปล่าไม่มี
นะ ไม่มีสักอย่าง
อีซี่เอ้ยมันดีดได้ มันดีดแร็กนาร็อกได้ถ้ามันฮิตนะ ก็ดีดได้ตัวหนึ่ง
เพื่ออะไร เก็บไว้บล็อกไม่ดีกว่านะ
แล้วแต่
จบเทิร์น
อ่ะ Final Turn
เฮ้ยทำไมวะ
ดอ คอ เฟส เพิ่มวิวแร็กนาร็อก ทั้งคู่เลย
เออ เพื่ออะไรวะกู บอกทีว่ามีตัวขาวๆน่ะ เจซีเจซีเอ้ยเจสามเจสาม
จ่าย5ด้วยโซคอ เบิร์ดเด็ก ตี trigger
ฮิต
เรียบร้อยครับ
เออก่อนตายอยากทำอะไรนิดหน่อยอะ
ตอนนี้เป็นตาเด็กตอนนี้เป็นตาเด็ก
ก่อนตายอยากทำอะไรนิดหน่อยครับ
ทำอะไร
เออแฟต เบิร์ดวอล
แล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ทำด้วย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับก็เสมอกัน 1-1 นะ โอเค ก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็เลยถ่ายคลิปให้เยอะนิดหน่อยนะครับเพราะว่าปกติไม่ได้ลงให้ปกติลงอาทิตย์ละคลิป ไปมาก็2 อาทิตย์คลิป ตอนนี้จะเดือนหนึ่งแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ลงคลิปเลย
ช่วงนี้มันยุ่งอ่ะช่วงนี้มันยุ่งอ่ะ
ไม่ขี้เกียจอย่าอ้างอย่าอ้างติดเกม <laughs> โอเคนะครับก็หากใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย
บาย
อีกหนึ่งคลิปจะไปเพื่อน